สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ รอบสองเด้อค่ะ นัดเพื่อนไว้สิบเอ็ดนาฬิกา แต่ว่าข้างๆรอบๆเพราะมีการก่อสร้างเสียงดังหลาย เวลาก็เลยเลื่อนค่ะ เลื่อนมาเป็น ก็เลยเลื่อนออกมา เป็นสิบเอ็ดสามสิบห้าค่ะ บ่ได้มาพบเพื่อนตามที่นัดหมายสิบเอ็ดนาฬิกาว่าพาเพื่อนมาชม ริมเขื่อนสิรินธรจ้า ย่าน้องคุณ สวัสดีจ้า ย่าน้องคุณ ขอบคุณเด้อ ขอบคุณที่เข้ามา ทักทาย ขอบคุณจ้า ประดมอยู่ริมเขื่อนสิรินธรอุบลราชธานีค่ะ ย่าน้องคุณ เมื่อเช้าขึ้นละรอบหนึ่ง ก็เลยโมว่าอยากเห็นริมเขื่อน ริมเขื่อนสิรินธร ว่านัดหมายโมสิบเอ็ดนาฬิกาพอดีเพิ่นมีการก่อสร้าง ก็เลยได้เลื่อนเวลา ขอบคุณมากจ้า มื้อเช้านี่ครึมครึมอากาศครึมครึม ตอนนี้แดดจ้าเลยจ้า ฝนตกไหมบ้านย่าน้องคุณ บ้านประดมนี่ฝนตก ฝนตกเมื่อคืนกับเมื่อวาน แต่วันนี้แดดจ้าเลยจ้า แดดจ้า สงสัยจะ ไม่ตกอีกหลายวันอยู่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาทักทาย มองเห็นไกลๆคือ เขื่อนสิรินธรจ้า เป็นที่เก็บน้ำ แต่ว่าโตเขื่อนสันเขื่อนแต่แท้ อยู่อีกฝากหนึ่งค่ะ อยู่อีกฝากหนึ่ง คุณครูมณี สวัสดีจ้า สวัสดีคุณครูมณีนะคะ ขอบคุณจ้า ขอบคุณคุณครูมณีเด้อ ครูมณีไม่มีบ้านจะไม่ได้ทำช่อง แต่ว่า จะ ชอบมาทักทายมาให้กำลังใจเพื่อนๆ ท้องฟ้าสวยงามเนาะวันนี้แดดจ้ะ แดดจ้ะ ย่าน้องคุณ ครูมณีไปเยี่ยมบ้านย่าน้องคุณบ้างเด้อ นั้นย่าน้องคุณก็มีอะไรน่าดูอยู่หลายอย่างอยู่เด้ นิกรน้องนะจ้าสวัสดีจ้า ขอบคุณเด้อขอบคุณที่เข้ามาทักทายบ้านพยุงวงศ์ ฝนตกไหมทางนั้นน่ะ น้อง ขอบคุณจ้าขอบคุณขอบคุณทุกกำลังใจตอนนี้อยู่ริมเขื่อนสิรินธรจ้า พี่กัด เนียงบ้านทุ่งสวัสดีจ้าขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ ขอบคุณที่เข้ามาทักทาย เรายองฝนตกทุกวัน ฝนตกฝนตกงามๆกับไข่เนาะ ฝนตกงามๆก็คือบ่มีลมบ่มีฝนบ่มีฝ่าคะนอง วิวสวยจ้า ครูมณี เดี๋ยวว่างๆจะชวนมาเที่ยว ขอบคุณเนียงบ้านทุ่งเด้อขอบคุณ คุณนิกรขอบคุณน้องนะจ้าขอบคุณย่าน้องคุณที่เข้ามาทักทาย บ้านพยุงวงศ์ค่ะข้ามานั่งชมริมเขื่อนสิรินธร ห่างไกลออกไปโน่นเป็น จะเห็นเป็นทิวไม้เป็นภูเขาอยู่ไกลๆ ฟากภูเขาไปทางโน้นก็จะเป็น ฝั่งลาวค่ะไกลๆไปพูน เพราะว่าฟากวันนั้นจะเป็นเป็นด่านด่านช่องเม็ก ข้ามไปประเทศสปป.ลาว ห่างจากนี่ไปประมาณยี่สิบกว่ากิโลก็จะถึง ด่านช่องเม็กค่ะด่านช่องเม็ก ข้ามเขตไปที่สปป.ลาว ที่อยู่ไกลๆออกไปนั่นก็จะเป็นฝูงควาย หมองทำมาหากินของ ชาวบ้านจะเอาควายปล่อยออกมาค่ะ ช่วงเวลาสิบนาฬิกาก็จะมาลงเล่นน้ำอยู่ น้ำในเขื่อน สวยค่ะวิวสวยงามมาก วิวสวยงาม เดี๋ยวป้าดมจะพาขึ้นไปชม ไปชมไปนั่งด้านบนจะได้มองเห็น ขออนุญาตนะคะขออนุญาตเลื่อนกล้องจ้ะ นี่จ้ะพามาดูข้างบนด้านบน ตรงนี้ก็จะเป็น นี่จ้ะ เป็นบริเวณ หน้า บ้านอินตะวันพูลวิลล่า บ้านเช่าตากอากาศ อยู่ริมเขื่อนสิรินธรจ้า พ่อบ้านเจอกันอีกแล้วเด้อพามาดู นี่ค่ะ ข้างๆก็จะมีการก่อสร้างเสียงรบกวนหน่อย อาจจะไม่ถึงสิบห้านาทีนะคราวนี้ นี่จ้า ขอบคุณพ่อบ้านจ้าเขยอุบล ขอบคุณเด้อที่เข้ามาทักทาย ขอบคุณเขยอุบลขอบคุณพ่อบ้านขอบคุณ คุณนิกรน้องนะจ้าเนียงบ้านทุ่งคุณครูมณี ย่าน้องคุณ ขอบคุณหลายๆที่เขามาทักทายวันนี้อากาศ จ้าแดดจ้ามีนกตัวหนึ่งบินผ่านมองเห็นไหมน้อ แบตผมเหลือน้อยไม่ได้เอาที่ชาร์จมา ค่ะขอบคุณจ้าพ่อบ้าน ขอบคุณที่มาส่งกำลังใจ รอบเช้าก็มาส่งกำลังใจอีกรอบหนึ่ง โอ้จ้าจ้าพ่อบ้านขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณมากๆ ขอบคุณกำลังใจทุกท่านค่ะ เป็นกำลังใจต่อกัน เออป้าดมก็ อยากได้เวลาเพิ่มแล้วเพราะว่าเวลาในการชมมันน้อย ก็เลยวันนี้ก็เลยขึ้นอีกรอบสอง เพราะว่าเวลามันน้อยเวลาชมน้อย อันบ่คือหมู่เพิ่นหมู่เพิ่นได้มีเวลาการชมเป็นแสนก็มี เป็นแสนแสนกว่า มันซ่อนขอบคุณมากๆจ้า ขอบคุณกำลังใจนะคะ พามาชม ริมเขื่อนสิรินธรตรงนี้บริเวณนี้เป็นอ่างเก็บน้ำค่ะแต่ว่าสันเขื่อนแท้ๆก็จะอยู่ฝากไปทั้งผุนเลยไปอีกจักประมาณ สิบกว่ากิโลค่ะก็จะเป็นบริเวณที่เขาจะชมสันเขื่อนเข้าไปในเขื่อนสิรินธรได้ บริเวณนี้ก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำ ขอบคุณเนียงบ้านทุ่งขอบคุณย่าน้องคุณขอบคุณพ่อบ้าน ขอบคุณน้องน้อยจ้าขอบคุณคุณครูมณีนะคะ พ่อบ้านบอกว่าเดี๋ยวต้องหาชาร์จก่อนครับ เลาะไม่ได้ชาร์จให้เต็มเด้อ พ่อบ้าน ขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับ การแวะเวียนมา ทักทายกัน เป็นกำลังใจที่ ที่ดีที่สุด ที่มีต่อกันกัลยาณมิตรต่อกัน ขอบคุณมากๆจ้า ทางโน้นก็จะเป็น ตรงนี้เป็น บริเวณที่ เป็นบ้านเช่าพูลวิลล่าเป็นแถวไปเลยค่ะ จะเป็นถนนรอบๆเขื่อน ไปพุ่นแมนเบิด เป็นพูลวิลล่า บ้านพักตากอากาศ คนจะหลายในช่วงเดือนเมษามีนาเมษาช่วงปิดเทอม คนเยอะ หนุ่มสกลคน คนหนองหานสมศักดิ์สวัสดีจ้าขอบคุณหลายๆเด้อสมศักดิ์เด้อ ที่เข้ามาทักทายบ้านประดม ขอบคุณจ้า ประดมนั่งตากแดดเด้เดียวเด้แต่ว่าก็ร่มเย็น ลืมถือร่มมาด้วย ทักทายกันเด้อค่ะทักทายกัน ด้านหลังอีก อีกโครงการหนึ่งเพิ่นกำลังก่อสร้างก็จะเสียงดังนิดนึง เอ่อตอนนี้ประดมได้สิบนาที จะเอาจักสิบห้านาทีคือเก่า ขอบคุณหนุ่มสกลหนุ่มสกลก็คือสมศักดิ์นะคะ เพิ่นไปเยี่ยมชมบ้านเพิ่นมันก็ฮ้องเพลงม่วนม่วน พาชมหนองหานใครอยากดูหนองหานก็ไปที่ ไปพบที่หนุ่มสกล ไปเยี่ยมยามถามข่าวกันเวลาว่างๆ ขอบคุณมากนะคะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ร่ม นั่งตากแดดแต่ก็ลมเย็น ลมเย็นเย็น อยู่ริมเขื่อนเนาะ ตอนนี้แดดแดดคือกันบ่ทั้งนั้น ทั้งนี้ก็แดดแต่ว่ามื้อเช้าครึมๆนึกว่าฝนจะตกบ่ตก อากาศ สดชื่นแดดแต่ว่าก็ลมเย็น ลมเย็นลมโชยโชย ฟ้างามมากค่ะท้องฟ้างาม ท้องฟ้าสวยงามมากเงียนกันทั้งฟ้าพี่น้องเอ้ย ก็เอื่นว่าฟ้าไล่นั่นไล่นี่เนาะ ไล่ขี้ฟ้าไหลไปมาอยู่เลียนเลียนเพิ่นว่า รีบหาร่มมากางเด้อ โอ้ยมันสีดำเติมบอกคุณครูมานี่ ต้องกางร่มเนาะ คุณน่านนครขอบคุณนะคะคุณน่านนครพามาชม เขื่อนสิรินธรมาในอ่างเก็บน้ำริมเขื่อนสิรินธรจากคือทะเลบ่ ทะเลหญ้า ทะเลหญ้านะคะทะเลหญ้า พาพี่น้องมาเบิ่งทะเลหญ้า เหมือนน้ำทะเลเลยแต่เป็นริมเขื่อนสิรินธรจ้า แดดจ้าไปนั่งเดือนหงายเดือนหงายกลางเว้น นี่แหละจ้า พามาชมสิ่งสวยๆงามๆ มื้อนี้คือสิบ่ตกดอกเนาะบ้านไผก็ได้ แต่ว่าทางระยองฝนตกเนาะ ญาติน้องคุณว่าระยองฝนตก บ้านไผฝนตกแน่ ฤดูฝน แต่ว่าจักหน่อยนี่ฝนตกหลายๆนี่ช่วงตุลาพฤศจิกาเนี่ยน้ำจะถึงขอบถนนนี่ค่ะ น้ำจะสวยมาก น้ำจะเยอะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณกำลังใจ ที่ไหลหลั่งเข้ามา ขอบคุณมากๆจ้า เห็นฝูงควายบ่ค่ะ ฝูงควายหากิน เดี๋ยวจะพามองเข้าไปด้านใน ด้านในคุณวิลล่าค่ะ มันกำลังก่อสร้าง เพิ่มเติม เฮ็ดให้นาอยู่ เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ เพิ่นเฮ็ดออกมาก็งามของเพิ่น เพิ่นสิเปิดการมองเห็นให้ เอาไลละพันละหมื่นโลด <laughs> เฮ็ดจั่งใดล่ะมันสิได้สมศักดิ์ มันบ่ถึงได้พันหมื่นนี่ ได้ร้อยนี่ก็ดีใจแล้ว <laughs> ดีใจแล้วได้ร้อย นี่พาชมพาเบิ่ง เพิ่นสิว่าทั้งหลังเป็นอิหยังน้อว่าซั่นว่า คุณย่าน้องคุณ คุณนาฏทักทายย่าน้องคุณ ป้าควร นั่นเด้ แม่นแล้วป้าควร อ่อนซ้อนเพิ่นเนาะ หลายคนอยู่ในนี่ก็ถึงพันถึงหมื่นหลายคนอยู่ อันเพิ่นนั่งสบายสบายอยู่ <laughs> แม่นอยู่ดอก อ่อนซ้อนน้ำเพิ่นอยู่ อ่อนซ้อนอ่อนซ้อน ทุกคนก็ให้ถึงหมื่นถึงล้านเด้อ ทุกคนก็ได้ นั่งขาก้อยห่าง อันถ้ำ ถ้ำโหลด <laughs> สวัสดีจ้า อันมันแดดจ้าใส่แว่นตาก็บ่ค่อยเห็น ยายการ ขอบคุณจ้า ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาทักทาย ขอบคุณทุกท่านทุก คนเด้อที่เขามาให้กำลังใจได้สิบห้านาทีแล้วจ้า ประดมก็จะขอลงขอโอกาสลงนะคะ ขอบคุณย่าน้องคุณขอบคุณคุณน่าน ขอบคุณหนุ่มสกลสมศักดิ์ขอบคุณ เอ่อพ่อบ้าน ขอบคุณน้องเนียงบ้านทุ่ง ขอบคุณ ใครอีกเนาะ ไล่มาบ่เบิดเพิ่นสิหายได้นี่ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่เข้ามาให้กำลังใจ อันไล่ซื้อบ่เบิดก็อย่าว่าให้กันเด้อ ประดมขอขอลงนะคะ ขออนุญาตลงขอบคุณมากๆค่ะ ขอให้ทุกคนเฮงเฮงปังปัง ยอดดูหลักแสนหลักล้านเด้อ บายบายจ้าบายบาย ขอบคุณมากจ้า